หน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องมีคนของแล้วไปนอ ซุนคิง
ครับ เอ ซี แทรกเตอร์บ้านดุงนะครับวันนี้ส่งรถลูกค้านะครับคุณบุญจันทร์ นะครับ และพี่บูลนะครับผมตัวนี้นะครับถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับทาง เอ ซี แทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขาบ้านดุงนะครับ เซลแป๊ะนะครับผม อ๋อย่านฝนบ่เศร้าอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าลงแห้งนะ <laughs> เออ เออ เนี่ยครับผมเหมือนเดิมครับคุณพ่อคำสอนนะครับวรถ่ายฐานนะครับวันนี้นะครับผมก็ออกรถคันที่สองนะครับคันแรกก็ห้าสิบแรงตัวเก่า นะครับพอดีลูกค้านะครับคุณพ่อเอาคันที่สองนะครับรุ่นห้าสิบตัวใหม่ล่าสุดนะครับเหมือนเดิมครับคุณพ่อก็ทำผ้าผืนนี้นะครับที่รับมอบรถนะครับก็ยังยังเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ นะครับ จักม่วงแล้วพ่อจักม่วงแล้ว อ๋อเลยอีกสองนาที นะครับผม สองนาทีเก้าโมง เพื่อเพื่อฮอดพูดกับฮอดเก้านาทีแล้ว <laughs> นะครับผมนี่ครับ นี่ก็พี่บุญจันทร์นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปให้พี่เขาดูก่อน นะครับตัวนี้เป็นรอบความเร็วเราใส่เอก็ได้ถ้าซ่าเราใส่บีแต่ว่าตัวนั้นเดินหน้าถอยหลังได้นะครับผมอันนั้นคือเกียร์เกียร์จอดไว้เขาดึงไปทางหน้า นะครับ อยู่ไปทางหน้าโอเคได้ได้ได้ บอกคือเก่าเด้อแต่ก่อนอยู่ฝั่งนี่พ่อเพิ่นซาวหาอยู่เอาอยู่ใส่เพิ่นว่า <laughs> เออ นะครับนี่ก็ อ้ายเพิ่นนะครับกาซื้อซื้อทอแตงเอานะครับผมตัวนี้นะครับเรามีบริการขายนะครับ อ้ายเพิ่นเอาทอแตงนะครับเพื่อที่จะที่เราจะแถมนะครับชุดใบมีดดันดิน นะครับผมตรงนี้นะครับผ่านลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับอันนี้เราแถมให้นะครับมูลค่าห้าหมื่นนะครับตรงนี้ นะครับ ไปแล้วบ่พ่อแล้วบ่ โอ้เก้าโมง ไม่ฮอดแล้วบ่พ่อ พ่อแล้วบ่ อ้าว นี่ครับเลือกย่ามย่ามดีนะครับที่ของคุณพ่อคำสอนนะครับคุณบุญจันทร์นะครับนี่ครับไอ้เพิ่นกับเพิ่งจะกลับมาจากต่างประเทศนะครับกับแฟนเพิ่นนะครับกลับมา ตั้งรักตั้งฐานนะครับนี่ครับผมก็ มาแล้วนะครับผม นี่ นี่ครับผม คำคูณนะครับมาอยู่นะครับมาฝนตกครับมื้อนี้นะครับอยู่ที่ นะครับบ้านโนนสมบัตินะครับนี่ครับของคุณบุญจันทร์นะครับวรไทยฐาน นะครับผม เนี่ยพ่อเพิ่นกัด คันที่สองของเรานะครับรถห้าสิบแรงดีใจแล้วครับถ้าออกห้าสิบ นะครับผม ใช้รุ่นเก่าแล้วก็เอาคันใหม่ก็ยังห้าสิบแรงนะครับผมตัวนี้ก็ ชอบเทอร์โบนะครับมักเทอร์โบนะครับพ่อเพิ่นมักเทอร์โบนี่ครับผม นะครับ เบิ่งเด้อไอ้ วีดบอ นี่ครับผมโอ้สวยครับรุ่นห้าสิบตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ระบบเกียร์สิบสองเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับผม โอเค นะครับผม อืม อ่าแจ้งสว่างเนาะ <laughs> แพ้อย่าบอกได้แพ้พื้นนี้อันเก่านะ โอ้เพิ่นยังบ่ยังกันนั่นด้วย แม่นว่าผู้เก่าผู้เดิมเออ เอาตัวนั้นผู้เก่า นะครับคันที่สองก็ยังเอากับทาง เอ ซี กับเซลแปรคือเก่านะครับขนาดได้เว้ย นี่ อันนี้แห้งแห้งแซ่บ เทอร์โบมาเต็มครับ เออแห้งแห้งเพิ่นเอาท่ออันแต่งมาแห้งคักไว้ เออนะครับผม เออ
แจ้งแล้วไฟแจ้งรอบ
บ่เฮาแจ้งบ่
ไป
อ๋อ
ครับคำคุณพูดเนอะ
คำคูณมาเออ
ก็ตาขั้นเก่ากับงาน
เอองานหลายแล้วไอ้
เดี๋ยวนี้ข้างทั้งสอง
ดูนี่ เนอะเห็นพ่อแล้วว่า เมื่อนี้นัดเขาอยู่เบี้ยนพ่อจะเฝ้าว่าจะฝนตกก่อน
ฝนตกไม่ได้ไป
นัดไปยกล่องเป็นไว้เออยกล่องกัน ครับผมยางยางตัวตัวเก่าเล่านะยางน้อย เออนี่
รุ่นรุ่นนี้สวย
รุ่นนี้พอดีเลยอันที่ไอ้เราไปเบิ้งนะกับรุ่นเก่านะเปรียบเทียบเบิ้งมันสูงกว่าเก่า ครับ เออนะครับผม โอ้โหเราไปแล่นมือประมาณนี่ปู๊ดแล้วว่า เออถ้าเบิ้งรถเจ้าของว่าเออก็เลยว่า
โอ้ไปดีไปดีรอบรอบผมเหยียบน้อยๆก็ไป
เออ แมนเออ
เออรอบรอบมันแทบแทบจะไม่ได้
แทบไม่มีเลย
แค่หน่อยๆไป
ครับผมนี่ รอบแบบมันมันตั้งพวกเร่งบิดมันมันตั้งต่ำเนาะไอ้คือรอบพันพันเอ็ดพันสองแบบนี้นะเออตัวนี้
มันมันก็เลยกลายเป็นแห้งไปเลยเนาะ
นะครับผม เออ
แต่ลงหน่อยๆมันกลายเป็นแห้ง
ครับ พ่อเรายังมักแบบเทอร์โบเนาะไอ้ยังว่าแม่นวะ คันใหญ่กว่าเดิมนะครับผมตรงนี้ ผานก็กว้าง นะครับนี่ครับ อันนี้พ่อเพิ่นเอาซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ผานทวนนะครับโครงก็ยาวกว่าเดิมนะครับตัวผานนอพ่อถ้าตัวเก่ามันสีสั้นเด้ตัวห้าสิบแรง
อยู่มันสิ
เออแน่นครับตัวนี้มันจะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผานมันจะโครงใหญ่ โครงแต่ว่าผานนี่ใบใบเดียวกัน
เพราะว่าบัดบัดเวลาไถพ่วนนี่นะเอาเอาเข้าหู้นี่นี่สิโอเคเลยล่ะ
ใบเดียวกันนะครับผม ครับ หูหูนี้นะครับมันมีสองหูนะพ่อเออ
มีสองหูยังว่าพอวัน
ถ้าถ้าดินแข็งเนี่ยใส่หูนั่น
แม่น
ถ้าดินอ่อนเนี่ยก็ใส่หูหน้าน้ำเอาหน้าน้ำ
นั่นน่ะ
เออหน้าน้ำใส่หูหูในหน้าน้ำนะครับผม ตรงนี้นี่ครับผม พ่อพ่อ พ่อคำสอน มาพี่เนี่ย มาเยือนสัมภาษณ์เนี่ย เอา สวัสดีลูกเพจนะครับเอาสวัสดีครับพ่ออยู่ดีมีแห้งครับผมเอาแนะนำตัวได้พ่อ
พ่อก็คือพ่อคำสอน
พ่อคำสอนนะครับวรไทยฐาน
บ้าน บ้านโนนสมบัติ
บ้านโนนสมบัตินะครับผมตรงนี้
ตำบลอ้อมกออำเภอบ้านดุงเฮานี่แหละ
เออเป็นได้ไดพ่อ
โอ้คิดว่ามักกว่าตัวเก่าอยู่
มากกว่าตัวเก่า
เออแต่ว่าทำบ่ทันได้เฮ็ดงานเบิ่ง
ยังบ่เห็นงานแต่ว่าในใจเขาน่ะเออ
นะ
มันมันเป็นได้ไดเอาเมื่อวานนี้ไปไปไปลองขับเบิ่ง
คิดว่า โอ้คัก
คักเป็นบ่
ครับ
อันนี้บ่ได้ตัวกันแม่นบ่
บ่ได้ตัว ลองเบิ่งลองเบิ่ง
<laughs> นี่ครับผม ลองเบิ่งเนาะเออมักไผ่มักมันแม่นบ่พ่อ
อยากรู้อยากลอง ไปบางมัน
เออนี่ครับ
ขนาดขั้นใหม่ก็นั่นก็ยัง ขนาดใหม่ๆ
เออขนาดคันก่อนแม่นบ่ครับเออ
ยังยังยังกล้าปล่อย ปล่อยแบบตัวนี้
เออขนาดคันก่อนพ่อก็เล่นห้าสิบจอนเดียนะนะครับผมมาคันนี้ก็ห้าสิบตัวใหม่
ตัวนั้น ตัวนั้นก็ยังได้เปรียบหมู่หลายเติบอยู่
ได้เปรียบมูเออนี่ครับผมนี่จาก
ประเภทดินแห้งนี่คือเฮาโอเคเลยล่ะ
หน้าครับผมนี่
ตัวนี้ยังยิ่งไปไล่กว่าตัวนั้นอีก
แหงร้ายกว่าอีกไหมร้ายลึกเป็นบ่พอ
ยังไล่
<laughs> เอาพ่อพ่อได้โปรโมชั่นอย่างเนี้ยเอาแป๊ะถามก่อนที่ที่แป๊ะโปรโมชั่นคืออันแถมนะแถมจริงบ่แถมด้านหน้านะ
เอาละลูก แถมจริงครับ
เออบ่ได้ตัวได้เนาะเขาเสียแค่ภาษีเนาะ
แน่นอนแน่นอน
เออเอาโอเคครับพ่อเอาผู้ใดสนใจ อยู่ที่บ้านนนสมบัติเนาะพ่อ
มาติดต่อ
ติดต่องานทั้งรถไถรถเกี่ยว
รถเกี่ยวมี
รถแก่งัวได้หมดเป็นบ่พ่อเออ
รถเกี่ยวก็มี
นี่ครับรถเกี่ยวก็มีแล้วก็รถนี่ก็รถนี่ก็รถดำก็มีนะครับอยากให้ไปแก้อย่างได้หมดเป็นบ่ครับพ่อเออมาคุยราคากันเนาะ
เกี่ยวก็มี มีรถดำรถหยังมี ได้ได้ สนใจถ้ารถเกี่ยวถ้ามีเนี่ยถ้ามีก็
ติด ติดต่อพ่อพ่อเบอร์โทรดิจำได้ป่ะ
มาติดต่อได้ พ่อคำสอนเบอร์โทร ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้าเจ็ดหกเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดหกเจ็ด
แม่น
โอ้นี่ครับติดต่อพ่อคำสอนด้วยครับ
ต่อได้
นี่ครับผมงานเพิ่นรับตลอดเลย เพราะว่าลูกเขยเพิ่นมาบ้านอยู่บ้านแล้ว <laughs> โอเคครับพ่อเอาสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับผม
เว้ยเอากันไปลงเด้อ
เอาลูกตัว เออ
คันล่ม
เออดีครับผม
คันนาล่มแล้วคือหลังเครื่อง
พี่ครับพี่บุญจันทร์มาพี่ครับไอ้ เดี๋ยวสัมภาษณ์เมื่อกี้สัมภาษณ์พ่อแล้ว สัมภาษณ์ได้บาดเดียว เดี๋ยวก็อยากให้ข้าเจ้าติดต่องานเนาะไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับขออนุญาตเด้อถ้าแปะถ่ายวิดีโอไม่อย่างก็ได้
ครับ
กะขออนุญาตก่อนนะครับเสียเอาไปลง YouTube เด้อไอ้โอเคเอาอันเดียวแปะสัมภาษณ์นะครับไอ้รถคันก่อนกับคันนี้
ครับผม
ไอ้ประทับใจแบบไหนเอาคันเอาคันคันก่อนก่อนเอาคันก่อนก่อน
รุ่นแรกก็
อืม
มีความประทับใจแต่รุ่นแรกมากครับ
เออ รุ่นห้าสิบเนาะ
บาน มันก็แห้งดันดีขึ้นกันห้าสิบตัวเก่าครับ
เออดันดี
แต่ว่าบานนี้ผมก็อยากได้งานที่มันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นอีกเมื่อกี้นี่คืองานงานยังน้อยคือประเภทหน้าน้อยเออ
ครับผม ครับผมงานงานมันหน่อยเขาก็อยากได้เพราะว่าเขาก็จะมีงานหลายเขาก็ต้องการให้มันใหญ่ขึ้นอีกครับ
ครับ ครับผม ครับผม
อัพใส่รถขึ้นอีกนะครับ
โอเคนะครับผมก็เลยอัปเกรดขึ้นแต่ว่าห้าสิบก็ยังมัก
ครับครับครับยังมักตัวเก่าอยู่ครับ
โชบูคือเก่าเป็นบ่าย
มักมันเป็นสิบสองเกียร์
<laughs> ยังมาที่ เออก็เลยอัปเกรดขึ้นจากจากแปดเกียร์เนาะสิบสอง
ครับผมเรา แรง ครับผมแรงบิดมันเยอะครับ
เร่งบิดหลายนะครับผมตรงนี้นะครับ
ครับผม การทำงานเขาเหยียบหน่อยเขากับสิ้นเปลืองหน่อยจริงๆนะครับ
ครับ ถูกต้องครับไอ้เฮาบ่ต้องเร่งเครื่องหลายเนาะ
แม่นครับกำลังมันเหลือเขาก็ได้เขาก็ได้งานดีงานเร็ว
ตรงนี้ ครับผมนี่ครับผม
แล้วเขาก็เหลือกำไรจริงๆนะครับ
ครับผมเฮาอ่านอ่านไปทางคุณเลยแม่นบ่ไอ้เออ
ครับครับครับผมอ่านคำไปเลย
อ่านข้ามไปบ่ได้อ่านว่าเออรถ อันแรงมาแบบนี่เฮาอ่านข้ามไปคือการเฮ็ดงานมันต้อง
ครับผม ครับ แมนแมนครับ
ลดต้นทุนเท่าไหร่
ครับครับ
ผลผลิตกำไรมันหลายเนาะไอ้คือตรงนี้นะครับผม
ครับครับ ถึกใจครับรุ่นนี้
เออ ถึกใจเลยบ่ออกมาวันที่สี่บ่ไอ้ตอนนั้นเปิดตัวเนาะวันที่สี่ที่ห้าเปิดตัว
ครับผม ไปเบิ้งไปเบิ้งที่ศูนย์นี่สองมือสามมือ
ไอ้เพิ่น สองมือสามมือจะ
ถึกใจไร
นี่
ครับ
ไปไปเทื่อแรกบ่ได้พ่อเสื้อแปะเลยเออออกมาไปเทื่อสองพี่ครับยังได้ยังอันนั้นก็ได้ออกมาคุยรายละเอียดอยู่บ้านเนาะครับไอ้
ครับผมครับครับ แต่ศูนย์ใหญ่ก็เข้าไปอีกครับไม่ได้บอกว่าเที่ยวไป
นี่ สน
ก็ไปต่อ
<laughs> นะครับผม
ก็ไปไป
เออ
ไปธุระ
รถเฮามีให้เลือกหลายแม่นบ่ไอ้รถหลายแม่นบ่อยู่ศูนย์ใหญ่
รถ รถหลายครับเราอุปกรณ์ก็หลายครับ
เออรถหลาย ครับผมนี่
เป็นผานผานพ่นผานตามผานบุกเบิก
ครับ เออ
ลอตเตอรี่ครับหลายครับหลาย
เออลอตเตอรี่หลายเนาะครับไอ้มีเลือกอันนี้เมื่อนั้นเขาก็ไปเลือกเนาะ
ครับผม
เลือกรถนะครับผมตรงนี้เพราะว่ารถเฮารถเฮามีให้ลูกค้าเลือกหลายอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เอาฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องเบิ้งคลิปนี้อยู่ได้
หลายยี่ห้อ โอ้ฝากประชาสัมพันธ์เดี๋ยวครับ
ครับผม
ผู้ใดที่มองหาครับมองหารถไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ
ครับผม
ก็ ก็ค่ายใดก็ดีคือกันเบิดนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วแต่ความชอบของเฮาเนาะ
ความชอบของบุคคลเออ
ครับแล้วแต่ความมักความชอบของเฮา
ครับผม
แม่นว่าสิเป็นค่ายใดก็
เออ
มีความแห้งความ
เออ
อ่าบุกบันได้คือกันเออ
ครับผม อันนี้เป็นความมักส่วนตัวของไอ้แม่นบ่
เฮามัก ครับเป็นความมักส่วนตัวนะครับ
เออนี่ความมักส่วนตัว
ผมมักสายเขียว
นะครับ จากส่วนตัวมือส่วนตัวแล้วครับออกขั้นที่สองแล้ว
สองพันนะครับ
<laughs> นะครับผมนี่ครับเอาผู้ใดติดต่องานนะครับไอ้พ่อจำเบอร์โทรเขาไว้บ่
อ๋อ ต่องานเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่สองงานอยู่ครับขนาดหน้าฝนเนี่ยครับ
หน้าฝนก็รับไว้ก่อนรถที่จะมาใช่ไหมไอ้
คือของเขาเจ้าก็ได้จอด แต่ว่าของผมนี่ยังได้เห็นงานอยู่ตลอด
ยังได้เห็นงานตลอดเนาะเออโอ้
ครับครับครับ เดี๋ยวนี้คือจองที่ไว้สองงานนี่มื้อนี้ก็ว่าจะออกไปแต่ว่าฝนกลับตกครับผม
ไม่ออกฝนมาตกก่อนโอเคเออเพราะว่าพ่อพ่อไปว่าไปแปะ
ว่าจะไปฉลองรถไหม
เออ <laughs> เดี๋ยวมาใจเย็นเมื่อนี้ได้กินฟองอันเอาบ้าก่อนเออเพราะว่าฝนตกเลยดิเขาบอกอยากให้ออกไปด้วยตรงนี้ ฝากเบอร์โทรได้บ่อย
โอ้เปิดโทษ
จำได้บ่พอดีพ่อเออพ่อเพิ่นอันฝากไว้แล้ว
เปิดโทษจำไม่ได้ครับ ครับครับ
โอเคครับไอ้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับพี่บุญจันทร์นะครับ
ครับครับครับ
นี่ครับเสียงจากอ้ายเพิ่นนะครับก็เดี๋ยวแปะให้รอบๆตัวรถเบิ่งก่อนเนาะรุ่นห้าสิบตัวใหม่นะครับนี่ครับผม นี่ก็สวยครับสวย นะครับคันแรกของเซลแปะได้มาส่งนี่ <laughs> เท่าแก่จักว่าอยู่เดียเออนี่ครับรุ่นห้าสิบตัวใหม่ ฮะบ่มีหายใจคือเป็นวะเออนี่ครับผม โอ้สวยๆครับรุ่นห้าสิบนี่ก็โครงผานยาวขึ้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นผานหกแต่ว่าโครงยาวกว่าตัวเดิมนะครับ นี่ครับก็ให้ เหมาะกับรถตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับล้อเราก็สามารถปรับระดับได้นะครับว่าจะเอาความ กว้างเท่าไหร่นะครับสามารถปรับได้นะครับทุกรุ่นเลยนะครับห้าระดับนะครับตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับติดต่อทางเซลแปะได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่งนะครับยินดีบริการลูกค้าถึงบ้านนะครับผมตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
เบิ่งแยงใจ ลมหนาวพัดมายามใด นั่งผิงไฟให้คลายความหนาว